สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ช่องบอยบางบัวทองพระเครื่องบ้านๆนะครับผมขอบคุณทุกออเดอร์นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ สวัสดีครับสวัสดีลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณทุกออเดอร์นะครับที่มาอุดหนุนนะครับ เหรียญหลวงพ่อเกษมชั่วโมงนี้นะครับนี่เก็บนะครับเก็บครับพี่สวยๆลุ้งๆนี่คือเก็บต้องเก็บอะครับชั่วโมงนี้ใครไม่เก็บนี่พลาดเลยนะนี่ฮะ นะครับผมวันนี้มีเสือหมอบปี19มานะครับโค้ดสอนะครับ หลายๆท่านอาจจะงงว่าโค้ดสอนี่คือรุ่นอะไรทำไมถึงต่อโค้ดสอนะครับ โค้ดสอเนี่ยประมาณปีคือจริงๆ19มีหลายบล็อกนะครับมีหลายบล็อกต้องอธิบายให้ฟังก่อนนะครับมีตั้งแต่บล็อกธรรมดาบล็อกวงเดือนโค้ดสอนะครับขอบขยักแล้วก็โค้ดธนาคารกสิกรไทยนะครับแล้วก็วงเดือนเต็มและไม่เต็มนะครับ โค้ดสอเนี่ยนะครับผมจำนวนการสร้างนะครับผมจริงๆเอาบล็อกธรรมดานี่แหละแล้วก็ไปต่อโค้ดนะครับ ประมาณสักปี20 1920 ปี20เนี่ยนะครับผมเกิดน้ำทะเลหนุนนะครับผมทำให้วัดชายทะเลกาหลงนะครับผมซึ่งห่างออกจากวัดกาหลงออกไปนะครับผมเกิด ชำรุดทรุดโทรมนะครับเกิดจากน้ำทะเลหนุนนะครับวัดก็เกิดความเสียหายนะครับผม ทีนี้เจ้าวาดนะครับวัดชายทะเลกาหลงมาขอความเมตตาจากหลวงปู่นะครับหลวงปู่สุดนะครับผม นะครับหลวงปู่สุดก็มีความเมตตานะครับผมนะครับนำเหรียญที่สร้างเสร็จแล้วปลุกเสกเสร็จแล้วคือปีรุ่น19นี่แหละ มอบให้เจ้าวาดวัดชายทะเลกาหลงนะครับได้ นำไปนะครับแจกจ่ายนำไปให้กับพี่น้องประชาชนนะครับผมเช่าวัตถุมงคลแล้วก็นำเงินมาบูรณวัดนะครับทีนี้ นะครับเจ้าวาดวัดชายทะเลกาหลงเลยขออนุญาตนะครับต่อโค้ดสอเสือซึ่งเป็นชื่อของหลวงปู่สุดสิริธโรนี่แหละครับผมตอกใส่ตรงสังคตินะครับผม นะครับหลวงปู่สุดท่านมอบนะครับหลวงปู่มอบเหรียญนะครับให้กับเจ้าวาดวัดชายทะเลกาหลงไปประมาณสักถุงหนึ่งก็ประมาณ 2,000 ถึง 2,500 เหรียญนะครับเพราะฉะนั้นโค้ดสอจะหมุนเวียนในตลาดแค่ 2,500 เหรียญนะครับผมนะครับไม่มากนะครับพบเจอน้อยนะครับพบเจอน้อย กว่าทุกรุ่นนะครับผมแล้วก็ธนาคารกสิกรไทย จำนวนเท่ากันคือ 2,500 เหรียญนะครับเนื่องจากว่า ตอนที่เปิดสาขาธนาคารกสิกรไทยสาขาปากช่องที่โคราชนะครับก็นะครับ ผู้บริหารก็ศรัทธาในหลวงปู่สุดนะครับก็ขอนะครับผม เหรียญนะครับผมหลวงปู่สุดนะครับผมแล้วก็ต่อโค้ดด้านหลังเป็นกสิกรไทยธนาคารกสิกรไทยนะครับหลวงปู่ก็มีความเมตตาบริจาคให้นะครับผมมอบให้ นะครับผมแล้วก็ขออนุญาตต่อโค้ดกสิกรไทยใส่ด้านหลังปี20แล้วนะครับผมอันนี้คือโค้ดสอนะครับผม นะครับหมุนเวียนตลาดน้อยมากนะครับผม เดี๋ยวให้ดูก่อนสวยๆนะครับอันนี้คือเปิดไม่แพงด้วยนะครับผม เช่าจาก เพื่อนมานะครับผม จมูกถือว่าโอเคนะครับจมูกเต็มนะครับแตะปลายนิดหน่อย นี่ครับโค้ดสอนะครับโค้ดสอตอกเต็ม นะครับโค้ดสอขอบตรงสอเสือจะมีรอยสะดุ้งนิดนึงนะครับซึ่งเป็นธรรมชาติ นี่ครับแดงๆเลย นะครับตาพญานาคโอเค สองฝั่งโอเคนะครับเนี่ยไม่บอดนะครับนี่ฮะแดงๆ พื้นแดงๆม่วงๆเลยนะครับ นะครับอาสนะคมๆนี่ครับตามซอกนะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมชอบมากนะครับ ประสบการณ์แบบโอ้โหดีมากปี19เป็นรุ่นเสือที่ต่อจาก17เลยครับเห็นไหมขอบเหรียญแดงๆลงๆเลยมะอะอุคมชัดมาก นี่ครับมะ อะนะครับแล้วก็อุ นะครับบอกราคาเลยไหม บอกราคาแล้วพี่จะร้องว้าวนะครับผมปี19โค้ดสอนี่หายากกว่าหลายๆรุ่นนะครับ แล้วหาสภาพนี้นะครับผม เปิด ทุน 1,600 17 18 17 18 18 5ได้ไหม เอา18 5แล้วกันครับพี่กำไรสัก300เพราะว่าโค้ดสอพี่ถ้าเป็นรุ่นอื่นผมคงบวกสัก200แต่ว่าโค้ดสอพี่ โค้ดสอครับ 1,850แล้วกันครับไม่ข้าม 2,000 เอาดูสิเอา โค้ดสอด้วยมาอุคมชัดด้วยนะครับนี่ เราดูจมูกหลวงปู่ครับ นะครับจมูกแต่ปลายนิดหน่อยไม่เสียหายอะไรครับสันจมูกโด่งครับ นะครับอันนี้เป็นบล็อกโค้ดสอ นะครับไปดูตรงโค้ดสอดีๆนะครับตัวสอเสือเขาจะสะดุ้ง นะครับ เพราะว่าเขาตอกมือนะครับ ตอกมือนะครับพี่ๆสวยมากองค์นี้แดงๆเลยเห็นไหม มีเสน่ห์มาก นะครับ ผมขายบล็อกธรรมดาไปเดิมๆอ่ะจมูกเต็มๆที่ว่าผมขายไปล่าสุดอ่ะผมขาย 2,000 นิดๆเลยนะ อันนี้เป็นโค้ดสอนะครับ โอ้โหแล้วยันเด้งเต็มๆด้วย นะครับเดิมๆเลย ดีมากดีมาก องค์นี้ดีมากครับพี่ ดูขอบตัดหน่อยดีมากองค์นี้คือสวยมาก นะครับ นี่ครับพระเขาตัดฉีกเห็นไหม โอ้โหองค์นี้คือเอา1,850ครับพี่มีเหรียญเดียวนะครับยินดีกับลูกค้าที่ได้ไปด้วยมีเหรียญเดียวครับพี่ มีเหรียญเดียวครับสำหรับเสือหมอบปี19นะครับ มาดูหลวงพ่อโก๊ะดีกว่านะครับหลวงพ่อโก๊ะวัดเก้าห้องนะครับหลวงพ่อโก๊ะวัดเก้าห้องขาไปนะครับน้องเปิดเหรียญละ450นะครับ หลวงพ่อโก๊ะวัดเก้าห้องนะครับขาไปนะครับนี่ครับ นะครับพี่สมนึกนะคนขับรถชื่อพี่สมนึกนะครับ หลวงพ่อโก๊ะวัดเก้าห้องนะครับนี่ นะครับถือว่ายังโอเคอยู่นะครับนี่ยังสวยอยู่450 บาทครับรวมส่งครับ ปี34นะครับหลวงพ่อโก๊ะวัดเก้าห้อง นะ เหรียญแรกหลวงพ่อโก๊ะนะครับเหรียญที่2ยกคู่เอา800พอครับ ผมจำทุนไม่ได้แล้วทุนผมเท่าไหร่วะ เพิ่งซื้อที่สนามบิ๊กบางใหญ่มาวันนี้ ได้800ครับพี่ได้800กำไรน่าจะได้สัก ไม่น่าข้ามร้อยนะกำไรต่อองค์ นะครับสวยนะครับเดิมๆเลยปี34หลวงพ่อโก๊ะวัดเก้าห้อง คือต้องอธิบายว่าขาไปจะไม่นิยมเท่าขากลับ นะครับราคาเช่าหาจะไม่แพงเท่าขากลับนะครับราคาจะอยู่แค่หลักร้อยไม่ข้าม500นะพี่ต่อเหรียญ นะครับก็น่าจะประมาณนั้นแหละนะครับ เลือกได้นะคะเลือกได้นะครับ อันนี้องค์อ่ะอันนี้ก็ได้ พี่ๆเลือกได้นะครับเดี๋ยวให้ดูก่อน อ่ะเดี๋ยวพี่เลือกเหรียญไหน ครับเลือกได้เลยนะครับบนล่าง นี่ครับให้ดูใบหน้าก่อน ในการตัดสินใจปุ๊บแล้วก็เหรียญบน นะครับพอๆกันแหละนะครับ ปี34ลูกค้าโทรมา อ่ะโอเคครับสนใจรายการไหนก็ เหรียญที่1เหรียญที่2ขอดูรูปได้นะครับ หลวงพ่อเกษมเห็นแล้วเนาะ อันนี้สมเด็จพระสังฆราชนะครับธนาคารนครหลวงนะครับขออนุญาตจัดสร้างนะครับ บอยแบ่งปันในราคาแค่250 บาทรวมส่ง ลุงๆเลยครับพี่ๆ นี่ธนาคารนครหลวง นะครับ250 บาท200 กับ 50 บาทเนาะ นะครับแล้วก็มี1เหรียญที่มาใหม่คือเหรียญนี้ ปู่ศรีสุโธ อันนี้น่าจะเป็นเหรียญ ผิวนาคด้วยมั้งเนี่ย กล่องมาอย่างนี้เลยอ่ะพี่เขาเขียนมาอย่างนี้เลยอ่ะ ทองแดงผิวนาค เสริมสร้างบารมีหลวงปู่ศรีสุโธ แล้วก็เนี่ยเขาเขียนมาทองแดงผิวนาคเลยยังอยู่ในซีนอยู่เลยนะโอ้โหแต่ลุงแบบ โหดมากอะ จะส่องยังไงดี ผมไม่อยากแกะซีนนะพี่คือซีนเขามาอย่างนี้เลยอะ แต่เหรียญสวยมากเลยอะเนี่ยพี่ไม่ต้องลงกล้องเลย ปู่ศรีสุโธโอ้โห โอ้โหครับ ทุน200 บาทพี่มาพร้อมกล่องผมจะเปิดเท่าไหร่ดีวะ เอา300ได้ไหมครับ300ได้ไหมเหรียญนี้ผมว่าน่าจะไปได้อยู่นะ300ได้ไหมครับพี่ เป็นผิวนาคอะพี่แล้วก็ลุ้งแบบสวยมากอะ แล้วพร้อมกล่องเดิมด้วย นะครับน้องขอ300นะครับเนาะน้องขอ300 บาทเดี๋ยวเราอาจจะไม่ได้รีวิวสักทุกเหรียญเพราะว่าที่ผ่านมาก็เห็นกันแล้วใช่ไหมครับอาจจะเอาแค่นี้ก่อน นะครับเดี๋ยวเราเจอกันตอนเย็น แล้วก็องค์นี้หลวงพ่อคูณ องค์นี้ขอ200 บาทนะครับ200 บาท อันนี้200 บาท จริงๆผมซื้อมาเกินนะผมซื้อมาน่าจะ100 กว่าบาท นะครับก็ไม่เป็นไรเราก็ เหรียญสวยนะครับ200 บาท เอ้ยไม่ใช่สิ ต้อง250สิซื้อมา150โอ้โห250ครับพี่ขอโทษทีครับ250โอ้โห หลวงพ่อคูณ250ครับ250งั้นเอาเท่ากันเลย เอาเท่ากันเอาเท่ากันเพราะว่าผมถัวเฉลี่ยดีกว่า ผมถัวเฉลี่ยดีกว่าครับเอาหลวงพ่อคูณ250แล้วก็ปู่ศรีสุโธ250นะครับเอางี้ดีกว่าง่ายๆจะได้ไม่งงกันนะครับ250เท่ากันครับ เพราะว่าผมซื้อมาคู่ ครับพี่แต่ว่าราคาไม่ได้เท่ากันนะ ราคาปู่ศรีสุโธจะแพงกว่าแต่ทีนี้ผมซื้อมาคู่เองครับ ผมซื้อมาคู่ ก็เอา250พอ 250ครับหลวงพ่อคูณแล้วก็ปู่ศรีสุโธก็250นะครับนี่ นะครับประมาณนี้ประมาณนี้ โหหลวงพ่อคูณสุดยอดมากม่วงม่วงแป๊ดแป๊ดเลย ปี39นะครับรุ่นปกป้องประเทศครับพี่พร้อมกล่องเดิมนะครับนี่ครับปี39นะครับอ่ะ เปลี่ยนใหม่ <laughs> เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่เอาปู่ศรีสุโธเอา250พอนะครับ250เพราะว่าผมซื้อมาคู่กับผมซื้อมาคู่นี้ นะครับเอารายการละ250นะครับง่ายๆเลยนะครับไม่งง เสือหมอบได้1,850ครับ1,850นะครับขอกำไร200พอนะครับ1,850นะครับก็ประมาณนี้นะครับหลวงพ่อโกะนะครับผมขอ450ต่อเหรียญนะครับผมถ้าเกิดยกคู่เนาะเอา800พอนะครับ800พอ นะครับผมประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นนะครับสวัสดีครับ